นะครับเราอยู่กันที่ศูนย์เกษตรที่ใหม่ครบวงจรสาขาป ห้าพันสิบห้านะครับวันนี้ก็เป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการนะครับร่วมกับนะครับเพจหลังบ้านเลขที่สี่ทับห้านะครับและสมาคมแม่บ้านของกองพันทหารบกใหญ่ที่สิบห้า
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็มาแนะนำน้องๆนะครับเกี่ยวกับความรู้ในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับรวมถึงเกษตรที่ได้ใหม่นะครับเดี๋ยวเราพาน้องๆเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ค่ะ
นะครับและไปสัมภาษณ์ประธานโครงการศูนย์การเรียนรู้ด้วยครับเดี๋ยวเข้าไปเลยครับ
ค่ะไปค่ะ
เด็กๆค่ะมาค่ะ
อ่ะ โอเคตัดคลิปครับเดี๋ยวให้
นะคะคุณพ่ออุ้มข้ามเองเลยครับ
คุณเฟิร์น
โดน
เออพี่เฟิร์นครับพี่เฟิร์น
โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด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 ตรงนี้ก่อน
ไปลูกไปมาเลย
อ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆไปก่อนนะ
อ่ะไปเลย
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยนะครับสำหรับโซนด้านนี้นะครับก็เป็นโซนของนะครับต้นถั่วตรงนี้นะครับต้นถั่วพลูครับคุณเฟิร์น
ค่ะ ใช่ค่ะตรงนี้เป็นถั่วพูค่ะ
ครับอันนี้ ครับจะเป็นโซนด้านหน้านะครับเริ่มแรกเลยนะครับอันนี้ก็น้องๆนะครับก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นฝักของถั่วพูครับ นี่นะครับสำหรับศูนย์เกษตรที่ใหม่นะครับก็เป็นการเพาะปลูกแบบปลอดสารพิษนะครับอันนี้ก็เป็นผักปลอดสารพิษนะครับปุ๋ยทุกอย่างนี่เป็นธรรมชาติหมดเลยครับคุณเฟิร์น
ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปในส่วนต่อไปกันเลยครับ
ได้เลยค่ะ อืม
ไปทางนู้นครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวสวรักษ์แก้วเกตนะคะ หัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ป ห้าพันสิบห้าค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ฐานด้วงสาคูนะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวมาดูเด็กๆเลยนะครับว่า ทำอะไรกันอยู่ ครับพี่นกครับฐานด้วงสาคูเนี่ยมีวงจรชีวิตของด้วงสาคูเนี่ยประมาณกี่วันครับพี่นก
อ่าร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบเก้าวันค่ะ
อ๋อนะครับส่วนด้วงสาคูเนี่ยก็คือวิธีการเลี้ยงเนี่ยก็ ยากไหมครับ
ไม่ไม่ยากเลยค่ะ
ครับก็ สามารถจะเลี้ยงได้นะครับก็น้องๆเนี่ยสามารถหรือว่าผู้ปกครองที่มาดูด้วยเนี่ยก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่านะครับเป็นรายได้เสริมอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็โตไว
ค่ะ
จะว่างไหมล่ะผมว่าถ่ายทีเดียวไปเลยแบบ
อืม
ถ่ายนู้นถ่ายนี่แล้วก็พี่ก็พูดใส่ไมค์เข้าไปในนั้นเลย
เมื่อกี้บอกไม่รีบเดินมาตรงนี้ก่อน
อืม
บางที ไม่รู้
โลโล กองโลยี่สิบ
เล็ด ลองทดสอบสิ ไปถ่ายนั้นก่อนแล้วก็มานี้ แต่ต้องไปนั่งตัดต่อหน่อยแหละ
อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย
การผสมอาหาร
ครับรู้สึกว่าขอขอจดหน้านี้วันนี้ก็เป็นในส่วนของ
แป้งสาคูบด
กบใช่ไหมครับพี่นก
ใช่ค่ะ
ครับ นะครับ กระชังที่เห็นด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นกระชังเลี้ยงกบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับน้องๆก็ให้ความสนใจ นะครับ รวมถึง นะครับ นี่ได้ลองจับในส่วนของกบที่เลี้ยงไว้ด้วยครับโอ้ เก่งมากเลยนะครับ นี่น้องๆไม่ไม่กลัวเลยนะครับอ่าเก่งมากเลยครับ
ไม่กลัวเลยนะคะ
นู่นเห็นไหมนู่นอาจับไปตัวหนึ่ง
อ่านะครับ
จับดูลูกจับดูเลยจับดูเลยค่ะ
อ่า
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ยอย่ากระโดดนะ
นะครับ
โอ้
อ่า นะครับกบเนี่ยไปทำเมนูอะไรได้บ้างครับพี่นกครับ
โอ้หลายเมนูเลยค่ะ
ครับ
อย่างอาทิเช่นอ่าทอดกระเทียมก็ได้
ครับ
ผัดเผ็ดก็ได้ค่ะ
โอ้ทำได้หลายเมนูเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
และลักษณะของเนื้อเขามันจะกินเหมือนยังไงครับกินไก่เหรอครับหรือว่าไง
มันก็มันก็ ไม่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 แข็งนะคะมันมันก็
ครับ
คล้ายคล้ายไก่อะ
อ๋อไปคือเป็นเนื้อเป็นเนื้อลักษณะเป็นเส้นคล้ายๆไก่นะครับอ่าก็
ประมาณนั้นอ่ะ ใช่ใช่
ทานง่ายนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ
ค่ะ
มีโปรตีนด้วย
ค่ะแกงส้มก็อร่อยนะคะแกงส้ม
นะครับ อ่าเป็นทำเป็นแกงส้มก็ได้นะครับ
ใช่
แกงส้มใต้
ใช่ค่ะ
นะครับอ่านะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่ติดตามอยู่ในเพจหลังบ้านเลขที่สี่ทับห้านะครับ ก็สามารถนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีคำถามด้วยครับพี่นกอ่าคำถามนะครับ ในส่วนของท้ายคลิปนะครับ ว่าเราพาไปดูในส่วนของฐานการเรียนรู้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฐานนะครับคือกบนะครับอ่า นะครับ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลนะครับ ท้ายคลิปนะครับ เป็นชุดรวมเครื่องเขียนครับพี่นกจำนวนสามรางวัลด้วยกัน
ค่ะ
ครับ ให้น้องๆนะครับ มาร่วมทายคำถามกันนะครับ หลังจากที่จบการไลฟ์สดนี้นะครับ ไปกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจหลังบ้านเลขที่สี่ทับห้านะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผู้ที่ตอบคำถามโดนใจ
ตัวเมียไหมตัวผู้มันจะตัวใหญ่หรือว่าตัวผู้อ่ะตัวเล็กตัวเมียตัวใหญ่
นะครับ คณะกรรมการก็จะ มอบรางวัลให้นะครับคัดเลือกจำนวนสามท่านด้วยกันครับพี่นกครับ
ไม่ตัวเล็กตัวใหญ่มันไม่เกี่ยวกันมันอยู่ที่ว่าการได้รับอาหาร
อ่า เอาละเอาสุกใส่ตัวนกกินเยอะกว่า
จริงๆตัวเหมือนกันหมดใช่ไหมไม่ว่า
บางบางตัวก็ให้อาหารไม่ถึง
อ่า ก็จะพาน้องๆไปดูฐานต่อไปเลยเห็นว่ามีในส่วนของจิ้งหรีดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่า เดี๋ยวน้องๆ เดี๋ยวเราไปดูจิ้งหรีดกันดีกว่านะครับ อ่า ตามมาเลยครับ อ่า นี่นะครับ ก็เป็นน้องๆนะครับ ในส่วนของลูกหลานของกำลังพลนะครับ กองพันทหาร ครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ยืนอยู่กับป้ายทฤษฎีนะครับ โคกหนองนาโมเดลครับพี่โนครับ
ค่ะ
ครับสำหรับโคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะครับ ก็ สอนในส่วนของนะครับ การนำหลักในส่วนของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ มาปรับปรุงรูปแบบนี้อย่างที่น้องๆเห็นเลยนะครับ นี่น้องๆก็กำลังดูอยู่นะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับ ทั้ง โคกครับพี่โนครับ อ่า นานะครับ แล้วก็หนองนะครับ สามสิ่งนี้นะครับ ก็จะทำให้ นะครับ เกิดระบบการหมุนเวียนนะครับ ในการ เอ่อเลี้ยงดูของต้นไม้เนี่ยนะครับ น้ำก็ไม่ขาดครับพี่นกต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตได้ดี
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ รวมถึงนะครับเป็นประโยชน์ในเรื่องของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้ให้แนวทางในการดำเนินในส่วนของเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ไว้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับสอดคล้องนะครับมาจนถึงนะครับนโยบายนะครับหรือทฤษฎีในส่วนของป่าห้าระดับนะครับเริ่มตั้งแต่นะครับสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินใต้ดินนะครับไม้สูงเนี่ยก็อาทิเช่นนะครับไม้ตะเคียนไม้ยางนะครับต้นสักเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
กลางนะครับก็เป็นผลขึ้นมานะครับก็จะมีมะม่วงมะพร้าวหรือว่าต้นไผ่นะครับเป็นหน่อไม้นั่นเอง
ค่ะ ใช่
นะครับส่วนเตี้ยเนี่ยก็คือต้นมะเขือกะเพราต้นพริกนะครับพืชสวนครัวทั่วไปนะครับส่วนเลี่ยดินเนี่ยก็คือประเภทไม้เลื้อยนะครับก็จะเอาไว้ด้วยแตงโมฟักทองนะครับอัญชันที่เป็นไม้เลื้อยแล้วก็ใต้ดินเนี่ยคือพวกที่มีหัวอยู่ใต้ดินนั่นเองนะครับก็คือมันเผือกข่าครับ
ค่ะ
อ่านะครับเนี่ยน้องกำลังอ่านอยู่นะครับ อ่า
วัดเจดีย์
อ่าเดี๋ยวเราพานะครับ ไปเยี่ยมชมดูต้นไม้ภายในศูนย์กันดีกว่าครับพี่นกครับ
ค่ะ
อ่า นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับต้นแรกเลยนะครับน้องๆที่ติดตามอยู่ในเพจนะครับหลังบ้านเลขที่สี่ทับห้านะครับก็อันนี้จะเป็นต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับรู้รู้จักไหมครับ อ่ารู้จักนะครับ อันนี้ก็เขาจะมีผลนะครับสามารถนำไปรับประทานได้นะครับรวมถึงยอดของเขาก็รับประทานได้ครับพี่นก
ใช่ค่ะ
อ่านะครับอย่างที่น้องๆเห็นนั่นเองก็คือตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับพี่นก
ค่ะ
เด็กๆสนใจ
อ่าเคยรับประทานไหมครับน้องๆเม็ดมะม่วงหิมพานต์เคยกินไหม
ไม่เคยค่ะ
เคย
ไม่เคยค่ะ
เคยกินไหม
อ่ามีบางท่านก็นะครับบางคนก็เคยกินบางคนก็เคยยังไม่เคยนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของต้นข่านะครับต้นข่านี้ก็มีทั้งข่าใหญ่ข่าเล็กครับพี่นก
ค่ะ
อ่า นี่ อ่าเคยเห็นไหมครับต้นต้นนี้เคยเห็นไหม อ่าเคยเห็นแล้ว อ่านอกจากนั้นนะครับยังมีในส่วนของต้นกระถินอีกครับ
ค่ะ
ต้นกระถินนะครับเราเอาไปทำอะไรเอ่ย
ต้นกฐิน
ยำกับหอยนางรมใช่ไหมครับอ่า
ใช่ ค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะว่าได้เจ็บตัวแน่
ครับนะครับในส่วนของต้นไม้เนี่ยก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นสักครับพี่
ค่ะ
อ่านะครับต้นสักเนี่ยก็จะใช้ไม้นะครับในการทำบ้านนะครับต่างๆเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับได้มากมายเลยนะครับอ่ามาดูต้นไม้ต้นถัดไปเลยนะครับในศูนย์เกษตรนะครับต้นนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกล้วยน้ำว้าครับ
ค่ะ
อ่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยก็จะเป็น นะครับแหล่งอาหารนะครับที่ดีนะครับมีทั้งคาร์โบไฮเดรตนะครับรวมถึงนะครับมีส่วนช่วยให้ระบบในร่างกายเนี่ยนะครับทำงานได้ดีนะครับรวมถึงนะครับถ้าใครเป็นโรคกระเพาะเนี่ยต้นกล้วยเนี่ยอาทิเช่นตัวน้ำยางกล้วยเนี่ยก็สามารถจะเคลือบกระเพาะนะครับทำให้หายจากการปวดท้องได้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า นะครับ ต้นต่อไปเลย นะครับ ทางนี้นะครับก็จะเป็นต้นหม่อนนะครับ ภาษา ที่เราเรียกกันนะครับ เป็นต้นหม่อนหรือว่านะครับ เรียกว่ามันเบอรี่ครับ
มันเบอรี่ ค่ะ
นี่จะมีในส่วนของผลนะครับ ผลของเขาก็จะมีรสชาติเปรี้ยว
เนี่ยอมหวาน
ใช่ครับสามารถนำไปทำได้หลายเมนูเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีวิตามินซีที่สูงครับพี่โนครับ
ค่ะ สามารถนำไปสกัดเป็นน้ำมันเบอรี่ก็ได้
ได้ครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวพาไปดูของผลเขาหน่อยนะครับ อ่า เอามาดูนะครับว่า น้องๆที่ยังไม่เคยเห็นตัวผลของ ต้นหม่อนหรือว่าต้นมันเบอรี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราดูนะครับ ว่ามีในส่วนของผลของเขาหรือเปล่า อ่า นี้เลยครับ ต้นนี้ยังมีอยู่
มีไหม
นี่นะครับ
นี่ไงเล็ก
อ่า ตอนนี้ก็ยังเป็นผลเล็กอยู่นะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวสักเดี๋ยวก็เขาก็จะมี ลักษณะที่นะครับ จากแดงแล้วก็จะมีลักษณะที่มีสีดำมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์มากเลยครับ
ค่ะ
อ่า นะครับ ทางด้านนี้ครับ อ่า นะครับ ด้านนี้ก็นะครับ ยังมีต้นในส่วนของขมิ้นชันนะครับ นี่นะครับ ต้นขมิ้นชัน นี่นะครับ ก็จะอยู่ใน วงล้อนะครับ ของยางรถยนต์ นี่เราก็มีการนำยางรถยนต์มารีไซเคิลด้วยครับพี่นก
ค่ะ
นี่นะครับ เป็นกระถางต้นไม้ ครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีผักสลัดอีกครับ เป็นพวกผักพวกคอสอะไรพวกนี้นะครับ นี่ กำลังโตสวยงามเลยครับพี่นกครับ
ค่ะ
นี่นะครับ อ่า นี่ ใบเขานะครับ ใหญ่มากนะครับ ทำสลัดอร่อยมากเลยครับพี่นก
ค่ะ
อ่า นี่นะครับ ไปทำสลัด หรือว่าใส่ในแซนด์วิชนะครับ ก็อร่อยมากเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้น้องๆได้ดูนะครับ ว่าเป็นอย่างนี้เลย นะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นผักสลัดนะครับ ที่ปลูกนะครับ ด้วยดินนะครับ อันนี้ก็จะมีอีกแบบนึงนะครับ เรียกว่าระบบผักไฮโดรโปนิกนะครับ อันนั้นก็จะเลี้ยงด้วยน้ำ
ค่ะ
ครับ นอกจากนั้นนะครับ ศูนย์เกษตรแห่งนี้นะครับ ก็นะครับยังปลูกพืชผักสวนครัวอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่มีการปล่อยพื้นที่นะครับ ให้เสียไปนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นสาระแหน่ครับ อ่า นะครับ มีต้นสาระแหน่ด้วย อ่า รวมถึงมีต้นมะเขือนะครับ มะเขือเปราะนะครับ มะเขือม่วง อ่า นะครับ มาดูกันต่อเลยครับ อ่า นอกจากนั้นก็จะมีต้นพริกด้วยครับ
เราพูด เห็นอะไรก็พูดเลย
อ่ามี
อ๋อ
รสชาติที่เผ็ดร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าส่วนมากพริกนี้นิยมไปทำอะไรเป็นหลักเลยครับ
โอ้ พริกสามารถทำได้หลายอย่างมากเลยค่ะที่เช่น
ครับ
ส้มตำเอย
อ่า
เอาไปปั่นเครื่องแกง
ครับ
ได้สารพัดหมดเลยค่ะ
ก็เทียบได้ว่านะครับเป็นส่วนประกอบของหลายๆเมนูเลยใช่ไหมค่รับ
ใช ค่ะ
อ่านี่เจอแล้วครับมะมะเขือยาวนี่มะเขือสีม่วงอ่า
อันนี้ก็สามารถ
เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างครับพี่นกครับ
ไปผัดก็ได้ค่ะ
อ่า
เอ่อ ลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกัน
อืมก็เป็นเมนูสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะครับ
ใช่ ค่ะ
เราไม่บ้านอยู่ข้าว
สัมภาษณ์ไหม
อ่านะครับตอนนี้ก็ทางสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารพรานใหญ่ที่สิบห้ากรมทหารพรานใหญ่ที่ห้านะครับก็ได้ลงนะครับในแปลงนาข้าวนะครับเก็บเกี่ยวนาข้าวนะครับส่วนข้าวตรงนี้นะครับก็เป็นข้าวพันธุ์กขสี่สิบสามครับอ่าตอนนี้นะครับข้าวก็เป็นรวงเม็ดใหญ่นะครับสุกนะครับสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับเมื่อทางสมาคมเก็บไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปในส่วนของการเกี่ยวข้าวไอ้สีข้าวต่อนะครับ
นะครับนาข้าวของเรานะครับจะปลูกทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันเป็นกขเท่าไหร่ครับโดมสี่สิบสามนะครับ ปลูกหนึ่งร้อยยี่สิบวันครับการเก็บตัวนี้เหมือนเก็บวิธีโดยธรรมชาติครับ ภาษาใต้เรียกว่าใช้แกะเก็บนะครับเก็บเป็นรวงนะครับแล้วก็จะเอาไปนะครับคัดแยกเมล็ดที่ดีนะครับจะเอาไปสีต่อนะครับ ที่เม็ดลีบก็จะทำเป็นปุ๋ยนะครับ
ขึ้นมาเลย
ปีดึงขึ้นรูทขึ้นกับการวันนี้
โอเคยังและตรงนี้นะครับเราก็ยืนกันอยู่กันที่ที่นาครับพี่นกครับ
ค่ะ
อ่านี่ข้าวกำลังสุกเป็นรวงเลยนะครับนี่ก็เป็น่
ใช
อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของศูนย์เกษตรแห่งนี้นะครับพี่นก
ค่ะ
อ่าก่อนจะจากกันนะครับอย่าลืมนะครับน้องๆเรามีคำถามครับพี่นกครับ
ใช่ค่ะ
อ่ามีคำถามนะครับน้องๆนะครับวันนี้นะครับน้องๆที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้นะครับเราได้พูดถึงพืชชนิดใดนะครับรวมถึงสัตว์อะไรไปบ้างครับพี่นกนะครับให้น้องๆคอมเมนต์มานะครับคำถามใดนะครับเอ้ยตัวคำตอบใดนะครับที่ถูกใจของคณะกรรมการนะครับเราเราจะคัดน้องๆสามคนด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับรับรางวัลด้วยกันสามรางวัลนะครับเป็นชุดรวมเครื่องเขียนตราม้านะครับรับไปเลยนะครับคนละหนึ่งชุดจำนวนสามคนด้วยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพจหลังบ้านเลขที่สี่ทับห้ากันด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับกับผมร้อยตรีกัมปนาทเขียวมานะครับและ
ดิฉันนางสาวสวรักษ์แก้วเกตค่ะ หัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ป ห้าพันสิบห้าค่ะ
ครับขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ